แหล่งรวมพระศักดิ์สิทธิ์ วัดพริกจักสานเป็นเลิศ ถิ่นกำเนิดผ้าป่าเรือยาว กลุ่มผลิตข้าวพันธุ์ดี คนมีคุณธรรม เป็นคำขวัญขององค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก องค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก มีพื้นที่จำนวน ห้าสิบแปดจุดแปดเก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามหมื่นหกพันแปดร้อยหก ไร่ มีแม่น้ำน่านไหลผ่านกลางตำบล ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสามสิบสาม หมู่ที่ สาม ตำบลวัดพริก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองพิษณุโลกประมาณ สิบห้า กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก มีอาณาเขตติดกับพื้นที่ข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับตำบลท่าโพธิ์ อำเภอเมือง ทิศตะวันออก ติดกับตำบลบึงพระ อำเภอเมือง ทิศใต้ ติดกับตำบลวังน้ำคู อำเภอเมือง และตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง ทิศตะวันตก ติดกับตำบลงิ้วงาม อำเภอเมือง และตำบลวังอิทก อำเภอบางระกำ ตำบลวัดพริก มีเส้นทางคมนาคมสายสำคัญได้แก่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์หกสาม สายพิษณุโลก-บางกะทุ่ม และทางหลวงชนบท รหัสสายทาง พลถ เก้าสี่ขีดศูนย์แปดห้า สายพิษณุโลก-กำแพงดิน การเดินทางของประชาชนในตำบลวัดพริก จะใช้เส้นทางการคมนาคมสายดังกล่าว และกระเช้าข้ามแม่น้ำน่าน จากวัดท่าโรงตะวันออกหมู่ที่ สอง ไปยังวัดท่าโรงตะวันตกหมู่ที่ สิบ และสะพานสลิงข้ามแม่น้ำน่าน บริเวณหมู่ที่ ห้า เชื่อมกับหมู่ที่ หก ตำบลวัดพริก มีการแบ่งเขตการปกครองจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน โดยฝั่งตะวันออกมี ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง ถึงหมู่ที่ ห้า ฝั่งตะวันตกมี เจ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หก ถึงหมู่ที่ สิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก มีประชากรทั้งสิ้น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน แบ่งเป็นชาย สี่พันยี่สิบห้า คน หญิง สี่พันสี่ร้อยสิบสอง คน ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่ม ลักษณะของดินเหมาะกับการเพาะปลูก การที่มีแม่น้ำน่านไหลผ่านกลางตำบล และยังมีหนอง บึง รวมถึงระบบการชลประทาน ตำบลวัดพริก จึงถือได้ว่าเป็นตำบลที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง ประชากรส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพ ทำนา ทำไร่เป็นหลัก ส่วนอาชีพรองก็ทำสวน ค้าขาย รับราชการ และรับจ้างทั่วไป การบริหารราชการ มีนายจรัญ ห้วยนุ้ย เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก นายพิน ไม้ส้มซ่า และนายสิทธิชัย ทองรอด เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก และมีนายณรงค์ สืบเหล่ารบ เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก ส่วนสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก มีนายอนนท์ เนตรกุญชร เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก นายกิตนัย กงอิ่ม เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก และสมาชิกสภาทั้ง สิบสอง เขต
รวมถึงผู้นำท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านตำบลวัดพริกทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เป็นกลไกขับเคลื่อน ประกอบด้วย นายกิจชัย ประยูรคำ เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก นางบิลเลียด ลำไย เป็นหัวหน้าสำนักปลัด นายนเรศ อินชัย เป็นผู้อำนวยการกองคลัง นายตันติกร ตันเจริญ เป็นผู้อำนวยการกองช่าง ยุทธศาสตร์การพัฒนาตำบลวัดพริก มี หก ด้าน ได้แก่ ด้านทรัพยากรมนุษย์และสังคม การส่งเสริมทางด้านการศึกษา การจัดสวัสดิการทางสังคม การสนับสนุนการสร้างเครือข่ายชุมชน กลุ่มอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้านพัฒนาการเมืองการบริหาร ส่งเสริมด้านการเมืองการบริหารให้สถาบันมีความมั่นคง ปรับปรุงการจัดระเบียบการบริหารในองค์กร สามารถอำนวยความสะดวกด้านการบริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านสุขภาพอนามัย การส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชน และการเข้าถึงสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน ด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีมาตรการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงการสนับสนุนเครื่องมือ เครื่องใช้ในการบรรเทาสาธารณภัย ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงสภาพแวดล้อมและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งส่งเสริมด้านเกษตรกรรมและการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อสร้างและซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐานในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก เพื่อรองรับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ทั้งระบบคมนาคม ระบบไฟฟ้า และระบบประปา องค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก มุ่งมั่นให้ความสำคัญต่อการดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ ไม่ว่าจะด้านสังคม เศรษฐกิจ สภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความเป็นอยู่ของประชาชน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ความสอดคล้องของนโยบายรัฐบาล และแผนพัฒนาในระดับต่างๆ รวมถึงสนองตอบความต้องการของประชาชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนอย่างแท้จริง